ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent The North นะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูบ้านนะครับผมมาดูบ้านเดี่ยวนะครับหลังใหญ่พื้นที่เยอะเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับบ่ควรพลาดนะครับ พื้นที่นี่หนึ่งไร่ห้าสิบตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ กับบ้านอ่า บ้านหลังใหญ่เลยทีเดียวนะครับบ้านสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้ก็ติดถนนนะครับติดถนนแล้วก็ ทำสามารถทำมาค้าขายได้เนาะทำเลดีนะครับผมติดถนนลาดยางเลยนะครับติดถนนในหมู่บ้านเนาะก็มีร้านขายของชำอยู่หน้าบ้านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม วิ่งเส้น เส้น แม่จันแม่สายนะครับเนาะแม่จันแม่สาย สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เจริญครับ บ้านหลังนี้นะ ไปด้านหน้าก็ จะป้าเซเว่นนะครับ ป้าเซเว่นก็ เข้าไปจากปากตังไปเห็น หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรก็ถึงบ้านละนะครับ นะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นเซเว่นนะครับผม เข้าซอยเซเว่นเลยนะครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านแม่คำนะครับ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับผม นะครับ ซ้ายมือนี่เข้าซอยเซเว่นนี่เลยนะครับ เซเว่นนี่เซเว่นบ้านใหม่แม่คำนะครับเนาะอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย บ้านที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปพอนี่ก็ ใกล้ตัวเมืองแม่จันเพียงสิบสองกิโลเมตรนะครับสนามบินแม่ฟ้าหลวงก็เพียงสามสิบแปดกิโลเมตรอำเภอแม่สายสิบหกกิโลเมตรครับโลตัส นะครับโลตัสแม่จันก็สิบสามกิโลเมตร ดอยตุงก็ อ่าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่ออันนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ บ่บ่ใกล้บ่ไกลนะครับอ่าสำหรับท่านผู้ชมที่อ่าจะซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศเนาะลงเครื่องบินมากำเดียวนะครับผมที่สามสิบแปดกิโลเมตรก็เพียงแป๊บเดียวนะครับถนนมันตรงนะครับเดินทางสะดวกสบายนะครับบ่ได้ อ่าบ่ได้มีเขามีดอยแต่อย่างใดนะครับถนนตรงมาตลอดนะครับ บ่ไกลนะครับแล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ดอยตุงก็ใกล้ไหลช้า ก็ใกล้นะครับผมแล้วก็ดอยแม่สลองนะครับเนาะ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็ใกล้นะครับผมอำเภอแม่สายก็ใกล้หมดเลยนะครับไหลช้าผาฮี่มันนี่ครับที่เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวอ่าคอนมาตั้งอำเภอแม่จันแม่สายนี่ก็เยอะนะครับ เพราะว่าอำเภอแม่จันนี่มันก็สามารถทะลุออกไปหมดนะครับทะลุได้หมดนะครับอำเภอแม่สายนะครับอำเภอเชียงแสนนะครับทะลุผ่านไปหมดนะครับ นะครับการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ถนนใหญ่นะครับ ถนนลาดยางนะครับ ที่สำคัญน้ำบ่ท่วมนะครับแต่มื้อนี้น้ำบ่ท่วมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านของเจ้าบ้านนะครับ นะครับนี่ก็ใกล้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เอาใจสำหรับท่านผู้ชมที่ว่าอยากซื้อบ้านแล้วก็ ทำธุรกิจ กล้าขายได้ด้วยนะครับเนาะบ้านหลังนี้ตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าบ้านนี่มันติดถนน ลาดยางเลยนะครับติดหน้าถนนละอีกอย่างหนึ่งด้านหน้านี่เปิดกระแปลงร้าน ขายของชำไว้ให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ มีบ้านหลังใหญ่อยู่อ่าอยู่ด้านหลังนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นร้านขายของชำเนี่ยครับหัวมือนะครับหัวมือท่านผู้ชมนี่นะครับบ้านหลังนี้เลย มีตีจอดลงจอดรถนะครับ นี่เลยนะครับบ้านหลังใหญ่มากนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ เนื้อหีบ้าเอ่อเนื้อหีพื้นดินกันหนึ่งไร่ห้าสิบตารางวาก่อนนะครับ หนึ่งไร่ห้าสิบตารางวากับบ้าน อ่าบ้านหลังใหญ่นี่ก็สามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ เนี่ยครับ นี่ตรงหน้านี่ก็จะเป็น อ่าร้านก้านะครับที่เปิดเปิดมาเก่าแก่นะครับ ร้านขายของช้ำก็ได้เนาะร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวร้านขายอาหารตามสั่งก็ได้นะครับเป็นแปลงให้หมดแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วเขาก็ไม่ต้องอ่าปรับปรุงอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับหน้าร้านก็สามารถ ทำธุรกิจต่อได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับบ้านหลังนี้นะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดซื้อขายได้ตามกฎหมายนะครับ ราคาที่มันจะขายอยู่ที่นี่ผมบอกราคาเปิ่นสุดๆแล้วนะครับต่อรองมาได้ทำละเนาะ ราคาสุดๆเป็นอยู่ที่ราคาสามล้านบาทเนาะสามล้านบาท พอเปิ่นจะหีบขายด้วยนะครับหีบขายด้วย พอดีเป็นห่อนเงินด้วยนะครับผม สังเกตว่าด้านหน้านี่ก็มีรถป๊อกไฟนะครับวิ่งไปมานะครับ เปิดร้านอาหารเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เหมาะนะครับร้านขายของชงของช้ำก็เหมาะนะครับทำเลยหีตั้งนี่ดีเนาะ ดีบดีกะ เซเว่นบ่มาตั้งปากซอยนะครับ ถ้าเซเว่นมาตั้งกะความเจริญกะ เข้ามานะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเราจะไปชมด้านในบ้าน ใหญ่เรามาดู บริเวณด้านหน้าที่ว่าเป็นทำเป็น ร้านร้านอาหาร ก่อนนะครับเนาะบริเวณรอบๆบ้านก่อนก่อน อ่าเนี่ยครับ ด้านหน้านี่เปิดก็ขายพิซซ่งพิซซ่านะครับเนาะเป็น น้ำนะครับชาไข่มุกนะครับ ที่เปิดขายอยู่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมซื้อไปนี่ก็ สามารถดำเนินธุรกิจต่อนะครับจะ ทำร้านอาหารก็ได้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขายของชำก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ จอดรถได้หลายกันเลยทีเดียวนะครับที่จอดรถก็กว้างขวางเนาะ แล้วก็มีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าก็เหลือเยอะ ด้านหลังก็เหลือเยอะเลยนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ มีหัวทางสีด้านเนาะ มีหัวทางสีด้าน ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถนัดดูนัดชมกันได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์กับ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า เนาะครับ ทักมาอู้มาคุยมาจาคอมเมนต์กันก่อนก็ได้มาสอบถามกันก่อนก็ได้ว่าพี่กงพี่กัดนี่อยู่ตั้งใดเนาะ ราคาเป็นจะได้เนาะครับเนาะ ราคานี่ผมไม่ได้ชัดคงชัดเพิ่มแต่อย่างไรนะครับ ผมเอาราคาที่เจ้าของบ้านเป็นขอราคาลดสุดๆละเนาะ อยู่ที่สามล้านสามล้านบาทถ้วนนะครับ ในสามล้านบาทถ้วนนี่ก็คือ อ่าคนคนซื้อรับผิดชอบอ่า รับผิดชอบกะโอน กรรมสิทธิ์เองทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าอ่าเห็นราคาคือสามล้านห้า สามล้านห้าแสนบาทถ้วนก็คืออ่าค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์กับคนละกึ่งนะครับ เรียกเอานะครับว่าจะเอาราคาใดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนาะ นะครับนี่ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ สร้างได้ก็ประมาณอ่าห้าหกปีเนี่ยนะครับ บ้านหลังใหญ่นะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างด้านหลังนะครับ เหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับ ตรงหน้าท่านผู้ชมนี่น่าจะเป็นโกดังนะครับ เพราะว่า เจ้าของบ้านเป็น น่าจะเนี่ย รับเหมาก่อสร้างอย่างนี้ครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ กระเบื้องนี่มุงหลังคาจะสีแพ็คนะครับอย่างดีนะครับ ยกพื้นสูงกับประมาณเมตรเมตรห้าสิบนะครับ นี่ก็จะเป็นตีเก็บของนะครับตีเก็บของเก่า ที่เพิ่นเอาไว้ทำทำงานนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะติดทุ่งนานะครับ ด้านหลังนี่นะครับ ครับ ด้านหลังนี่ก็ ติดทุ่งนานะครับทุ่งนา มีเขตมีแนว อย่างดีนะครับผม นี่ก็จะเป็นภาพถ่ายจากกรมที่ดินนะครับ หนึ่งไร่ห้าสิบตารางวานะครับ จีพิกัด ครับซื้อเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับซื้อขายได้ตามกฎหมายนะครับ นี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับ ด้านหน้าก็ติด ถนนหลักนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ น้ำบ่ท่วมนะครับสำหรับบ้านหลังนี้น้ำน้ำบ่ท่วมเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณ ด้านหลังน่าจะเป็น เจ้าของเป็นน่าจะเนี่ยเป็นแคมป์คนงานอย่างนี้ครับ พื้นที่เหลือเยอะเลยเดียวนะครับ ด้านหลังก็เหลือนะครับ ด้านหลังนี่มีประตูออกซอยนะครับ ข้างๆบ้านนี่ก็จะมีซอย ซอยเข้าหมู่บ้านเห็นนะครับ ทำเลที่ตั้งนี่เหมาะนะครับผม ด้านข้างก็ติดถนนในซอยนะครับเนาะด้านหน้าก็จะเป็นถนนหลักนะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้กล้าคงกล้าขายก็ได้นะครับ บ้านนี่ก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ทรงปัญญานะครับ หลังคาซีแพ็คยกพื้นสูงนะครับ ราคาอยู่ที่เป็นตั้งอยู่ที่สามล้านบาทถ้วนนะครับราคาอยู่ที่สามล้านบาทถ้วนนะครับ ราคานี่สุดๆละนะครับผมถามเจ้าของเปิ่นนะครับผม เปิ่นค่อนข้างค่อนค่อนข้างเนาะค่อนข้างห่อนเงินนะครับเนาะหีบขายนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ โครงสร้าง ยกปืนสูงนะครับ ตะกี้ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนาะแล้วก็ส่วนด้านหน้าที่เปิ่นทำเป็นร้านขายขายของชำขายอาหารเนี่ยจะมีห้องนอนหนึ่งห้องแล้วก็จะมีห้องน้ำเห็นหนึ่งห้องเนาะเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยพักอาศัยได้นะครับเดี๋ยว เราไปดู ด้านในบ้านกันเลยนะครับ บ้านในบ้านนี่แต่ละห้องนี่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับแต่ละห้องนี่ก็ประมาณ ห้าเมตรเท่านั้นนะครับผม กว้างใหญ่เลยนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ บ่เก่าเลยนะครับสำหรับบ้านบ้านหลังนี้นะครับกำลังสร้างประมาณ ห้าถึงหก ปีเนี่ยครับ อ่าขอบอกกันว่าอ่าโฉนดบ้านหลังนี้อ่าติดเนาะครับเนาะติดติดทอธกสอยู่นะครับผม อ่าแต่ก็อ่าบ่มีปัญหาหยังนะครับผมถ้าจะซื้อถ้าท่านผู้ชมดีจะซื้อนะครับ ก็ไปให้ถอนทำสัญญากันออกมาเนี่ยแล้วก็ ไป โอนกันณที่ดินก็ได้นะครับผมบ่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเนาะ จะติดธนาคารที่ไหนก็บ่มีปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ้าจะซื้อได้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเรื่องเอกสารเนาะ เรื่องไถ่ถอน ออกจากธนาคารนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณบ้านนะครับ บ้านนี่ก็จะเป็นบริเวณโถงบ้านนะครับ นี่บริเวณนี้ก็จะกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับมีสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับบ้านหลังนี้มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับ ปูกระเบื้องนี่ลายไม้นะครับ พิกัดกับบ้านบ้านใหม่แม่คำเนาะครับตำบลแม่จันอำเภออำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับ นี่สำหรับ ห้องนอนนะครับที่ผมว่านะครับกว้างขนาดเลยนะครับ ดูจากสายตาก็ประมาณพุ่นนะครับ ห้าถึงหกเมตรนะครับ หกเมตรคูณสามเมตรกึ่งก็ว่าได้นะครับผม แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำในตัวนี่จะมีทุกห้องเลยนะครับ นะครับ ห้องน้ำก็อ่าก็จะแคบๆหน่อยนะครับเนาะ นะครับเอาไว้อาบน้ำ อาบตานะครับ อ่าบ้านนี้บ่มีประวัติใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่าก็คือว่าปัจจุบันนี้เจ้าของเปิดกันยังอยู่นะครับ บ่ได้มีหยังนะครับ มีเครื่องปรับอากาศให้นะครับรู้สึกว่าจะมีสอง สอง สองเครื่องนะครับเครื่องปรับอากาศ นี่ก็จะเป็นแหมห้องนะครับ แต่ละห้องนี่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ สามารถเอาเตียงหกฟุงหกฟุตใส่ได้นะครับ ตู้เสียหงเสียผ้าใส่ได้อ่าปุ่นนะฮะตู้สองตู้ปุ่นนะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับสำหรับห้องนะ มีเขียงทำน้ำอุ่นอย่างนี้ให้หมดนะครับ คุ้มนะครับสำหรับราคานี่นะครับราคาสามล้านบาทถ้วนนี่คุ้มนะครับ กับพื้นที่นี่หนึ่งไร่ห้าสิบตารางวาก่อนนะครับ แล้วก็สามารถทำอย่างได้เยอะเลยนะครับถ้าจะทำนะครับ แล้วก็ทำเลที่ตั้งนี่ทำเลกล้าขายนะครับร้านกล้าก็ได้นะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนะครับ มีเครื่องปั๊มอากาศให้นะครับ ห้องน้ำนี่มีทุกห้องนะครับ นี่จะเป็นบริเวณ แถวนี้สร้างบ้านได้หลังได้เลยนะครับ มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง แต่บ่มีห้องน้ำรวมนะครับบ่มีห้องน้ำรวมไว้ตั้งนอกนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ เปิ้นจะ ดีไซน์ไว้มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์กับ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า เนาะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นบริเวณ ห้องครัวนะครับเนาะห้องครัว จะมีสิ่งมี เคาน์เตอร์อย่างนี้ให้นะครับผม ด้านหลังนี่นะครับ ถือว่าบ้านบ้านใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นตีซักล่างนะครับ สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์กับ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า เนาะ กับบ้าน เดียวนะครับเนาะแล้วก็ทำเลที่ตั้งนี่ ทำเลร้านก้านะครับ สามารถกล้าขายอย่างนี้ได้หมดนะครับ ทำเลดีราคานี่ผมว่าถือว่าบ่แพงนะครับ กับพื้นที่กับทำเลที่ตั้งนี่นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ สามารถตักไลน์ตักคอมเมนต์หรือโทรสอบถามกันได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ คุ้มสุดคุ้มนะครับทำเลที่ตั้งกะคุ้มละเนาะกล้าขายอย่างนี้ได้บ้านกะกว้างขวางใหญ่โตนะครับ พื้นที่ก็เหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับ คุ้มนะครับ แล้วก็เปิ่นหีบขายด้วยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนาะ ถ้าอยากได้แต่แต่กะ เรื่องราคาผมว่าน่าจะมาคุยกันได้เห็นอยู่นะครับผม ถ้าจะเอาแต่แต่เนาะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันทำกำสำหรับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต่าอี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ